สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่บริเวณ ถนนสีลมเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคน ไป รับชมภาพบรรยากาศ ถนนสีลมณปัจจุบันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ นี่วันนี้เป็นวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับ หรือว่าเป็นวันอาทิตย์ ได้ข่าวว่าตอนนี้ก็มีการ มาลงต้นไม้เพิ่ม นะครับ แล้วก็จะมีตัวเขาเรียกอะไรไม้ยันต้นไม้นะหรือว่าไม้ค้ำต้นไม้แหละ นะมาทำใหม่ มาเพิ่มอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็จะให้ทุกคน ดูภาพบรรยากาศ ของถนนสีลมปัจจุบันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนานแล้วนะที่ไม่ได้มาเดินถ่ายแถวนี้นะทุกคน เป็นเดือน2 เดือนแล้วมั้งผมไม่แน่ใจ นะครับ ในจุดนี้เองก็คิดถึงตอนที่ สงกรานต์เนาะก็จะเป็นภาพบรรยากาศผู้คนนับแสนเลยนะ มาเต็มแต่นี้ก็จะมีทั้งชาวไทยเองแล้วก็ต่างชาตินะครับ เยอะมากๆ สีลมนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งแล้วก็อีกย่านหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีชาวต่างชาติเนี่ยพลุ่งพล่านแล้วก็ เยอะมากนะครับพลุ่งพล่านนี่คือ เดิน เยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสอง ตอนนี้บ่ายสองนะอันนี้ก็จะเป็น BTS ศาลาแดงสำหรับคนไหนที่จะเดินหรือว่ามาเที่ยว สีลมก็สามารถที่จะมาได้ นะครับมาลง BTS ศาลาแดงหรือว่ามาลง MRT สีลมนะครับ นี่ สูบบุหรี่ด้วยเอา เข้าไป ทุกคนก็จะเห็นภาพนักท่องเที่ยว หรือว่าชาวต่างชาติมาเที่ยวนะ บางที เห็นหน้าเป็นเหมือนคนไทยอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าเป็นคนไทยไม่ใช่นะทุกคน เป็นคนฟิลิปปินส์เงี้ยมาเลย์เงี้ย อันนี้ก็น่าจะเป็นสีลมปาร์คหรือเปล่า หรือว่าสีลมคอมเพล็กซ์ ตอนนี้ผมก็ยืนชั่งใจอยู่ว่าผมจะ ไปถ่ายฝั่งโน้นให้พี่ๆ FC ได้ดู หรือว่าจะเดินถ่ายฝั่งนี้ดีนะฮะแต่ที่แน่ๆเนี่ยฝั่งเนี้ยดีสุด แล้วก็ค่อนข้างจะเดินสะดวกกว่า ฝั่งนู้นก็จะมีในถนนดังๆ ก็จะเป็น อะไรนะถนนธนิยะหรือเปล่านะ ถ้าผมพูดผิดต้องขออภัยด้วย อันนี้เป็นวันอาทิตย์ นะ คนจะไม่เยอะ ถ้าเกิดว่าเป็นวันธรรมดาเนี่ย เวลาเลิกงานนะ5 โมง 6 โมงนะทุกคนเอ้ย คนโอ้โห ผม เคยผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะ แต่ไม่ได้ถ่ายวันที่คนจะเยอะ นู่นทุกคนฝั่งนู้นก็จะเป็นถนนธนิยะนะธนิยะ ก็จะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น นะครับ ร้านอาหาร ร้านเหล้า ร้านคาเฟ่อะไรต่างๆนานาอยู่ ถนนฝั่งนู้นค่อนข้างจะเยอะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีดีมากเลยแหละ จริงๆผมอยากจะถ่ายอีก EP หนึ่งเนาะ ให้ทุกคนได้ดูกันเป็นตอนกลางคืนนะผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูหรือเปล่า นี่ก็จะเห็นภาพนักท่องเที่ยวเดินไปเดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็โอเคนะสะอาด แถวนี้ก็ค่อนข้างจะดีพอสมควร ข้างหน้าผมก็จะเป็น ปาร์คสีลม ตรงนี้เป็นห้างที่เปิดใหม่ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นมีชั้นใต้ดินมีร้านอาหารอะไรต่างๆนานามีเยอะมากนะข้างล่างอะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปเดียวกันเลยนะทุกคนที่จะ ถ่ายอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวประมาณสักใกล้จะถึงสตาร์บัคนะตรงนั้นอ่ะจะมีการลงต้นไม้เพิ่ม สีลมปาร์คตรงนี้น่านั่งมาก ฝั่งด้านโน้นจะมีการลงกระถางต้นไม้แล้วนะ ไม่รู้ว่าพี่ๆ FC เห็นหรือเปล่า จริงๆประเทศไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าอากาศ ไม่ต้องร้อนมากไม่ต้องเย็นเกินไปอ่ะประมาณสัก25 องศาเนี่ยกำลังดีนะทุกคนบวกกับแดดหน่อยๆนี่คือโอ้โหแจ่มเลย คือมุมนี้สวยมากทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายทุกคนได้ดูกัน อาจจะหมุนกล้องหน่อยนะเดี๋ยวจะค่อยๆหมุน เดี๋ยวพี่ๆ FC จะเวียนหัวเนี่ยตรงเนี้ย เป็นมุมที่แบบผมชอบมากนะในถนนสีลม คลิปนี้จะยาวๆหน่อยนะครับผมเดินจาก แยกศาลาแดง แล้วจะพาไปถึงแยก นราธิวาส เนี่ยก็ไม่แปลกใจที่ชาวต่างชาติเนี่ย สนใจที่อยากจะมาเที่ยวประเทศไทยดูทุกคนมี ของกินเยอะแยะมากมายนะตาม ข้างทางนะครับอยากจะพรีเมียมหน่อยก็เข้านั่งในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย นะครับ อ๋อนี่ไงตรงนี้แหละที่ผม กำลังจะบอกว่ามีการลงต้นไม้ไหมฝั่งนู้นเห็นไหมทุกคนจะมีกระถาง ต้นไม้หรือว่าพืชที่เป็นดอกนะ เนี่ยมาลงมาปลูกแล้วคือก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ปลูกนะ เห็นไหมทุกคน คือเอาง่ายๆก็คืออัปเดตใหม่อ่ะ นะครับ อัปเดตใหม่อัปเดตใหม่ของสีลม โอ้โห นี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ทางเขต นะครับมาทำความสะอาดนะครับยอมรับนะประเทศไทยมีการ คือมีเขตอ่ะดูแลของใครของมันอ่ะทุกคนนึกออกปะ ผมชอบในจุดนี้นะเวลา อย่างเช่นยกตัวอย่างไม่อย่างเช่นแหละหลายๆงานที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงกรานต์นี่คือผมปลื้มสุดๆเลย ในเรื่องของการทำความสะอาดเนาะ คือสงกรานต์ปิด สมมติ 5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนเนี้ย หมดเวลาแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไล่ดันคนออกนะหมายถึงว่าเคลียร์คนออกจากพื้นที่นะ แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดก็จัดเลยฉีดน้ำไล่กวาดทำความสะอาดคือเฮ้ย ทำกันแบบ รวดเร็วมาก ถัดมารุ่งเช้านะผมเดินมาถ่ายทุกคนให้ดูคือเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ โอ้ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีการเอาต้นไม้เนี่ยมาลงใหม่นะ บางจุดเนี่ยผมก็จำได้นะว่าไม่มีต้นไม้ แล้วก็ไม่มีฝุ่นนะเนี่ยจะเป็นเถ้าแกลบนะ มาลงเนี่ย แต่ว่าฝั่งนู้นอ่ะลงเต็มที่แล้วฝั่งนี้ยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่า มาลงเต็มที่เนาะฝั่งโน้นทุกคนเดี๋ยวผมจะซูมให้พี่ทุกคนดูนะ เห็นไหม เห็นถุงต้นไม้ไหม นะครับ เดินสบายเดินชิล ตรงหน้าตึกอันนี้น่าจะมี อันนี้หรือเปล่า งานหรือเปล่า ต้องมีงานอะไรแน่ๆอ่ะ คือเอาจริงถ้าเกิดว่าถนนเส้นนี้นะอยากจะเห็นต่างชาติเดินเยอะๆหน่อยก็ประมาณสัก4 โมง 5 โมงอ่ะเยอะจริง คนเดินเยอะมากเลยนะ วันนี้อากาศค่อนข้างดี ไม่ค่อยร้อน เดินได้เดินดีเดินสบาย ทุกคนเห็นไหมบริเวณเกาะกลาง นะครับก็เหมือนจะเป็นการเคลียร์หน้าดินนะครับแล้วก็จะลงกระถางต้นไม้หรือว่าปลูกต้นไม้เพิ่มนะอันนี้ก็เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งนะที่ผมสนใจแล้วก็ต้องชื่นชมทางกรุงเทพมหานครทางประเทศไทยมากๆนะที่ทำแบบนี้คือคนเราอ่ะต้องอยู่กับธรรมชาติแล้วก็ต้อง อาศัยธรรมชาตินี่แหละเป็น คือเอาธรรมชาตินี่แหละ เราอ่ะขาดธรรมชาติไม่ได้แต่ธรรมชาติอ่ะขาดเราได้นะลองนึกดูนะทุกคนถ้าเกิดในโลกใบนี้เนี่ยไม่มีต้นไม้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ไม่แตกต่างอะไรเรานั่งตากแดดอะทุกคนโดยที่ไม่มีร่มอ่ะ ก็ประมาณนั้นแหละคิดง่ายๆนะ แต่ถ้าเกิดว่า เรามีร่มไม้เราก็ จะสบายละทีนี้เรื่องอากาศเรื่อง ความแบบลมเย็นทุกคนรู้สึกว่ามันโล่งไหม ผมยังรู้สึกว่ามันโล่งเลยนะ บริเวณฝั่งนู้นนะ ก็จะมีการลงต้นไม้หมดแล้ว นะครับมันดูโล่งๆ ณตอนนี้เองประเทศไทยก็ นักท่องเที่ยวก็เริ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะเริ่มจะทะลุเป้าแล้วนะทุกคน นะครับ โอ้ตรงนี้นะก็จะเป็น จุดที่ข้ามไฟแดงนะ หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะปุ่มอันนี้กดเอาไว้สัก2 วิแล้วไฟมันจะขึ้น นะครับบางคนผมเห็นยืนรอนานนาน ยืนรอนานมาก เราต้องกดปุ่มอันนั้นอ่ะประมาณสัก2 วิอ่ะ1 2กดเอาไว้ก่อนนะทุกคนอย่าเพิ่งปล่อย แล้วไฟอ่ะมันก็จะตัดเป็นไฟแดงให้รถหยุด ประมาณสัก10 วินะให้เราวิ่งข้ามอะไรประมาณนี้ละมั้ง ผมเคยทำอยู่ นะครับนี่แหละทุกคนจุดนี้ก็คือเป็นจุดที่ เริ่มนะไม่ใช่เริ่มดิ ก็เป็นจุดที่ทำใหม่แหละไม่ใช่เริ่มพูดผิดทุกคน อ้าวนกพิราบลงมาเขี่ยแล้วลำบากคนที่กวาดได้แล้วเนี่ยพวกเอง โอ้ย บางประเทศนี่คือเขากำจัดเลยนะนกพิราบเนี่ย เป็นตัวพาหะนำเชื้อโรคนะ เนี่ยมาลงต้นไม้ใหม่ ก็ดูกันไปยาวๆ คือการที่มีต้นไม้มันก็ดีอย่างเลยทุกคน เมื่อกี้พูดถึงเรื่องถึงการท่องเที่ยวเนาะหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้ามาประเทศไทยค่อนข้างจะเยอะ ก็ มันก็ไม่แปลกนะทุกคนที่ประเทศไทยที่จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะขนาดนี้นะ เพราะว่าประเทศไทยเองก็ ต้องใช้คำว่า ถ่อมตัว นะแล้วก็ วางตัวเป็นมิตรต่อนานาชาตินะ แล้วก็ ต้อนรับทุกประเทศอะ ยกตัวอย่างง่ายๆคือเทศกาลอะไรต่างๆนานาประเทศไทยก็จัดให้อย่างแจ่มอะจัดใหญ่นะครับทั้งที่บางเทศกาลเนี่ยก็ไม่เกี่ยวประเทศไทยเลย นะครับแต่ประเทศไทยไม่เคยเกี่ยงไม่แบ่งว่าเฮ้ย อันนี้เป็นศาสนาประเทศนู้นนะความเชื่อประเทศนี้นะอะไรประมาณนี้ไม่ได้แบ่งแบบนั้นเนาะแต่ว่ากลับกันประเทศไทยจัดให้ทุกเทศกาล นะครับก็ไม่แปลกที่ต่างชาติเขามาเห็นแล้วเฮ้ยประเทศไทยมีเทศกาล อะไรเยอะแยะมากมายนะก็เป็นจุดช่องโหว่หนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ย หารายได้เข้าประเทศนะครับ จุดนี้เองก็จะเป็นแยกนราธิวาสนะครับ ซ้ายมือเนี่ยก็จะไปซ่องนนทรี ตรงไปก็จะเป็น วัดแขกนะครับ โอ้ ขวามือก็จะเป็นลืมนะครับ <laughs> นะก็จะเป็นเกาะกลางเอ้ยไม่ใช่เกาะกลาง สวนช่องนนทรี เฟส2นะครับ ตอนนี้ก็15 นาทีละเดินมาเนี่ย นะ ถ้าเกิดว่าเราเดินตรงไปนะก็จะเป็น ช่องนนทรีนะครับ จุดนี้เนี่ยก็จะเป็นทางเท้าใหม่ทั้งหมดละ นะครับ ในเรื่องของต้นไม้หรืออะไรก็เขียว เขียวงามหมดแล้วนะครับ เริ่มเติบโตหมดแล้ว ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ย่านนี้ก็จะเป็นเอาง่ายก็คือย่านตึกสูงนะครับ สีลมซ่องนนอะไรเงี้ย สุขุมวิทนี่คือย่านตึกสูงเลยนะ สุดยอดจริงๆ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็เหมือนกับพาทุกคนมาเดินเที่ยวนะ มาอัปเดตแล้วก็อยากจะให้พี่ๆทุกคนเนี่ย บางคนยังไม่ได้ผ่านมาหรือว่าไม่เคยมานะครับ ก็จะได้รู้ว่าอ๋อเนี่ยสีลมเราเดินไปตรงนี้ถึงแยกนี้นะอะไรประมาณนี้เนาะก็สีลม ซอย1ซอย2ซอย3อะไรประมาณนี้ก็ดูในคลิปเลยว่าอ๋อเนี่ยเดินไปตรงนี้มันผ่านตรงนี้นะมันแยกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรประมาณนี้เนาะ นั่นแหละถ้าพูดถึงเรื่องของการจัดงานนะครับ ประเทศไทยก็จัดเต็มอย่างที่ผ่านมาก็คืองาน แห่ พระแม่ อุมาเทวีหรือเปล่านะผมพูดผิด ต้องขออภัยจริงๆนะทุกคนที่แห่จากวัดแขกนะ ตรงนี้ไปเลยเต็มแบบคนเป็นแสน คนเยอะมาก เยอะสุดๆ ก็นั่นแหละก็ทำให้เห็นว่าประเทศไทยเขาไม่ได้เกี่ยงในเรื่องของศาสนาหรือความเชื่ออะไรต่างๆนานานะ คือประเทศไทยเนี่ย มันมากกว่าคำว่าไทยมันมากกว่าคำว่าสยามนะครับ ต้องคืออิสระเสรีอะ สมน้ำสมเนื้อ สมชื่อทุกคน โอเคทุกคนสำหรับที่นี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ไปแล้วครับสวัสดีครับ